ครับขั้นตอนการนำข้อมูลโครงงานวิชาชีพนักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ระบบ RMS นะครับ หลังจากที่คุณครูล็อกอินเข้าสู่ระบบ RMS แล้วนะครับ ไปที่เมนูนะครับ ระบบโครงการงานวิจัยครับ เลือกไปที่ไอคอนนะครับ เพิ่มโครงการงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ในการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับ ระบุประเภทนะครับ เลือกเป็นโครงการนักศึกษานะครับ ชื่อโครงการครับ ระบุชื่อโครงการ หัวเรื่องนะครับ ก็ระบุหัวเรื่องนะครับ สาขาวิชานะครับ เลือกสาขาวิชานะครับจำนวนหน้าระบุจำนวนหน้าครับ เลือกภาษาครับ ภาคเรียนนะครับ เลือกภาคเรียนนะครับ ชื่อผู้แต่งครับ ระบุชื่อผู้แต่งเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดมีมากกว่า 2 คนนะครับ ก็ระบุได้แค่ 2 คนนะครับ กดปุ่มเพิ่มข้อมูลโครงการใหม่ครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เป็นการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งมีหัวข้อให้เลือกด้วยกันนะครับ ตามนี้นะครับนะหน้าปกในบทคัดย่อสารบัญนะครับ บทที่ 1 ถึงบทที่ 5 นะครับ บรรณานุกรมแล้วก็ภาคผนวกนะครับ ในส่วนของภาคผนวกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดหลายอย่างนะครับ ก็ให้เซฟเป็นไฟล์ภาคผนวกไฟล์เดียวนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมานะครับ ขั้นตอนการอัปโหลดนะครับ เลือกหัวข้อนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับทำเป็นไฟล์ PDF เก็บไว้ก่อนนะครับ เลือกไฟล์นะครับ กดแนบเอกสารนะครับ
การพูดทำให้สุดให้เต็มหัวใจ คือดาวดวงน้อยคอยทางอันสว่างไกล จะเป็นแรงใจให้ดวงดาวพันอา
สมมุติว่าอัปโหลดครบหมดทุกหัวข้อแล้วนะครับนะแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการอัปโหลดข้อมูลเข้าสู่ระบบ RMS แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการค้นหาโครงการนะครับ ที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ เราสามารถสืบค้นข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปได้นะครับ เลือกโครงการครับ เลือกสาขาวิชาครับ เลือกภาคเรียนครับ กดค้นหาครับ ข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปสืบค้นได้นะครับ ข้อดีของการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปนะครับ นักเรียนสามารถที่จะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ไปสืบค้นนะครับในการประกอบการเรียนวิชาโครงงาน หรือว่าวิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนคุณครูก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ประกอบการสอนแนะนำให้กับนักเรียนในวิชาโครงการ หรือวิชาที่เกี่ยวข้องได้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าเราต้องการปรับปรุงแก้ไขโครงงานนะครับ เราก็สามารถเข้าไปที่เมนูการจัดการโครงการ งานวิจัยนะครับ ซึ่งจะมีไอคอนขึ้นมา 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็เป็นการปรับปรุงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็นการแก้ไขปรับปรุงไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ ตัวที่ 3 ก็เป็นการลบไฟล์ข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอนะครับ การนำข้อมูลเข้าสู่ ระบบ RMS นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
รวมพลังสร้างสรรค์ด้วยหัวใจ สร้างชาติไทยด้วยคนพันอา